ร้านอั่งเปาน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะ ร้านแม่กุ้ง ราคาถูก เครื่องแน่น ๆ หวานหอมชื่นใจสุดๆ ร้านนี้อย่าพลาด โดนใจสุดๆ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับเจมก็มาอยู่อีกหนึ่งร้านนะครับต้องบอกว่าร้านนี้เก๋ไก่ไซเดอร์มากบอกเลยว่าต้องแวะต้องแวะแวะอย่างเดียวนะครับร้านนี้เลยดูมาเลย นี่คือร้านน้ำแข็งใสเกล็ดหิมะจะบอกเลยว่าเจ้าของแบบ
แซ่บเวอร์เลยลูก
เนี่ยเห็นไหมไม่ต้องพูดอะไรเลยแม่เอาเลยบอกแล้วเนี่ยแค่พูดว่าปากแซบแม่ก็แซบแล้วอ่ะแม่สวัสดีครับแม่ชื่ออะไร
จ้ะ ค่ะสวัสดีค่ะ อ่ากุ้ง
แม่กุ้ง
ค่ะ
แม่กุ้งเราขายที่ไหนบ้างจ๊ะ
ในตัวเมืองเลยค่ะ
พิจิตรวนเลย
ใช่บน
วนแล้วมีแบบหลักๆที่จอดทุกวันเลยตรงไหนมีไหม
เออหน้าเซเว่นนะคะตลาด
หน้าเซเว่น
เทศบาลสองค่ะ
ตลาดเทศบาลสองหน้าเซเว่นอันนั้นคือจอดเลยกี่โมง
จอดถึงห้าโมงถึงสี่ทุ่มค่ะ
อะไรอร่อยที่นี่
กระจับรากบัวมันอร่อยทุกอย่างค่ะ
อ่าท่านอยากลองกระจับเพราะแม่ present กระจับมากเลยอืม
ได้ได้ รากบัวอร่อยบอก
อ่ารากบัวอร่อยอ่าแม่ใส่มา
ใส่จัดหนักจัดเต็ม
เออ จัดหนักจัดเต็ม
ของอร่อยของพิจิตรนะคะโบราณแท้ค่ะ อยู่ในตัวเมืองอะค่ะติดต่อได้นะคะมีเบอร์โทรนะคะ
ครับ
จัดโต๊ะเลี้ยงได้เลยค่ะรับเหมาไปได้ทุกงานมีขนมไทยด้วยนะคะที่ว่าไม่ได้มาขายขนมเบื้องยวนค่ะ ที่บ้านจะขายขนมเบื้องยวนด้วยค่ะ
เขาขายเท่าไหร่นะแม่
ยี่สิบพอค่ะ
ยี่สิบบาท
ของอร่อยต้องขายถูกค่ะ
อ๋อท็อปปิ้งแม่ใส่ข้างบนเหรอ
ใช่
อ๋อ
มันจะอร่อย
ใส่น้ำแข็งก่อน
เน้นคือความหวานความมันไงคะ
โอ้โห ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทเองค่ะ
ราคายี่สิบบาท อย่างนี้แน่นอนขายเอาอะไรแม่
อ่ะ
ขายเอาสังคม
อ่ะให้ลูกค้ากินได้อิ่มนะคะ
จ้ะ
คือว่าคนเรานะกินหวานนะมันไม่อิ่ม
จ้ะ
ถ้าสามสิบบาทกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่านะ
อ๋อ
เราขายแค่ยี่สิบบาทพอ
โอเคโอ้โห
ขายถูกดีที่สุด
ทัศนคติแบบนี้คือ ที่สุดแล้วเนาะจรรยาบรรณแม่ค้าเอาแม่ปั่นปั่นทีรถโยกเลยเหรอแม่
ใช่ ไม่ได้ค่ะต้องรุนแรงหน่อย
เออ อุ้ยมีน้ำเก๊กฮวยด้วยอ่ะ
ใช่
แม่อยากกินอีกแล้ว
ได้ได้ แม่จัดไปตลอด
สีแดงจ้า
แดงนม
แม่ชอบใส่ตลอดต้องใส่นมก่อนด้วย
ใช่เคล็ดลับ
น้ำแดงราดที่หลังด้วยโอ้ยงง่ร้านนี้เขาทำแปลกๆอยู่นะ
ใช คือเคล็ดลับเราอันนี้ไงลูก
<laughs> ทุกคนจ๋าแวะเลยนะใครที่แบบตลาดเทศบาลสองไปหาแม่เขาเลย
ถูกค่ะรับรองอร่อยและหวานค่ะ
เออเออ เอ อ เลิศ
เดี๋ยวน้ำเก๊กฮวยไปอีกถ้วย
นี่ อ่ายี่สิบบาท ฉ่ำมงไม่ไหวแล้วแต่ลองลอนตาลก่อนครับ สมกับที่แกทำ อร่อย แล้วแม่เอาอันนี้ไปไว้ข้างล่างอะอะไรนะ
มันจะกรอบมันไปอยู่ข้างล่างไม่อร่อยลูกมันต้องอยู่กลางแล้วมันจะเย็นฉ่ำไปทั่วไง
อืม นี่กระจับ
คือไปนอนก้นไม่อร่อยหรอกลูกของอะ
แม่กระจับทำเองเหรอ
ทำเองค่ะวันละสองร้อยตัวลูกใจอะ ซื้อปีกก็ได้ตัวละสองบาทลูก
อร่อย
ถ้าซื้อปีกอ่ะ เราจะขายปีกตัวละสองบาท นี่ค่ะของอร่อย
อันนี้เท่าไหร่ครับแม่
เจ๊ควยยี่สิบห้าบาทเองค่ะ
เก๊กฮวยยี่สิบห้า
เราขายถูก
เก๊กฮวยพอดีแล้วไม่ต้องหวานมากแม่ก็ทำแบบไม่หวานแน่นอน
ใช่ต้องไม่หวานค่ะเพราะว่ากินแล้วจะเจ็บคอหวานเกิน
ดีมาก ถูกต้อง ถูกต้องอ่ะแม่ฝากร้านหน่อย
อ่างเปาค่ะน้ำแข็งใสค่ะ
ครับ
เกล็ดหิมะค่ะ
ครับมีเบอร์โทรศัพท์ไหมแม่อ่ะโทรเลยแม่บอกเลยเบอร์อะไร
มีค่ะหน้าร้านเลย ศูนย์หกสี่
เออ
สามห้าสามสามแปดศูนย์ห้าค่ะ
เออ เออมา
ชัดไหมคะ
เอ
เย้
อชัดไหมจ๊ะ
รวยรวยค่ะเมืองพิจิตรค่ะ
ชัดไหมจ๊ะเออขอบคุณครับแม่
จ้า
ครับ